ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องสำนวนไทยใช้ถูกต้องในครั้งนี้ ครูผู้สอนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ 5E ซึ่งเป็นการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน เป็นการจัดการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนสามารถสืบค้นหาความรู้และลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเอง เป็นรูปแบบหนึ่งของการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งครูผู้สอนได้ออกแบบกิจกรรมให้มีความหลากหลาย ทันสมัย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน เช่น สื่อนิทานหุ่นมือ วิดีโอสัตว์ต่างๆ เพลงสำนวนไทย หุ่นรูปผีจำลอง เกมกล่องสุ่มสำนวนไทย เกมต่อจิ๊กซอว์สำนวนไทย เป็นต้น ซึ่งทั้งสื่อและกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยทำให้ผู้เรียนได้รับความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ระบุไว้ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ซึ่งมีขั้นตอนและผลลัพธ์โดยสรุปดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ขั้นกระตุ้นความสนใจ โดยครูผู้สอนจะให้ผู้เรียนทำกิจกรรมปรบมือ เพื่อเรียกสมาธิและกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน หลังจากนั้นครูผู้สอนจะเล่านิทานหุ่นมือแสนสนุกให้ผู้เรียนฟัง เมื่อผู้เรียนฟังนิทานจบ ผู้เรียนและครูจะร่วมกันสนทนาตอบคำถามว่า นิทานเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสำนวนไทยอะไรบ้าง ซึ่งจะเป็นการทบทวนความรู้และประสบการณ์เดิม สู่ความรู้ใหม่ของผู้เรียนนั่นเอง
ฉันก็เลยแอบมาหลบอยู่นี่ไง แกไปบอกคุณครูให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะว่าฉันน่ะปวดหัวไม่สบายนะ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  ไม่ ไม่ ไม่จะทำอย่างนั้น
ขั้นที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหา ผู้เรียนทำข้อสอบก่อนเรียนด้วยโปรแกรม Google Form ผ่านโทรศัพท์ของตนเอง ซึ่งจะเป็นการเสริมสร้างสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในด้านความสามารถในการใช้เทคโนโลยี จากนั้นผู้เรียนร่วมกันรับชมวิดีโอสวนสัตว์ ซึ่งครูผู้สอนได้จัดทำและเลือกวิดีโอสัตว์ที่เป็นกระแสและกำลังเป็นที่นิยมของเด็กในขณะนี้ นั่นก็คือหมูเด้ง และสัตว์อื่นๆ อีกมากมาย เพื่อเป็นการกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน หลังจากนั้นครูผู้สอนนำสื่อรูปผีจำลองขนาดใหญ่ออกมา และถามว่ามีสำนวนใดบ้างที่เกี่ยวกับผี และหากผู้เรียนคนไหนตอบถูก จะได้รับคำชมจากเพื่อนๆและครู ซึ่งเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียนนั่นเอง
อะไรอ่ะ ช้างภาษาอังกฤษว่าไง Elephant ตัวอะไรคะเนี่ย เสือกับอะไร เฮ้ย มุกเชิญได้ เชิญค่ะ
ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นค่ะ
ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น หรือว่าชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านนั่นเอง ชื่นชมเพื่อนค่ะ
ต่อไปเป็นการเล่นเกมกล่องสุ่มสำนวนไทย ซึ่งเกมนี้ได้รับผลตอบรับที่ดีเป็นอย่างมากจากผู้เรียน เพราะนอกจากจะได้รับความรู้แล้ว ผู้เรียนจะต้องลุ้นว่าภายในกล่องสุ่มจะมีอะไรอยู่บ้าง ซึ่งเมื่อผู้เรียนได้เปิดกล่องสุ่มออกมา ครูผู้สอนก็จะได้ยินเสียงดีอกดีใจตื่นเต้นของผู้เรียน อีกทั้งผู้เรียนแต่ละกลุ่มจะต้องนำการ์ดสำนวนไทยไปติดลงบนบอร์ดให้ถูกต้อง โดยสามารถค้นหาความหมายผ่านทางโทรศัพท์ของตนเองได้ ซึ่งจะเป็นการวัดและประเมินผลในจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ 1 ด้านความรู้ความเข้าใจ นั่นก็คือนักเรียนอธิบายความหมายของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยได้
อย่าลืมว่าข้างในมีการ์ดด้วยนะ หนึ่ง สอง ยัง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 หนึ่งสองสามเปิดเลยค่ะ เฮ้ย
ขั้นที่ 3 ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป ผู้เรียนและครูสนทนาเรื่องสำนวนไทยว่าคืออะไร หลังจากนั้นครูผู้สอนนำสื่อ PowerPoint เรื่องสำนวนไทย อธิบายลักษณะของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย หลังจากนั้นผู้เรียนและครูจะร่วมกันร้องเพลงสำนวนไทย พร้อมทั้งส่งตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมาร้องเพลงหน้าชั้นเรียน เพื่อเป็นการสร้างทักษะการกล้าแสดงออก อีกทั้งการร้องเพลงนั้นยังช่วยทำให้บรรยากาศในชั้นเรียนดีขึ้นอีกด้วย ซึ่งจะสังเกตได้จากความสนุกสนานของผู้เรียนนั่นเอง
สำนวนไทยสุภาษิตไทยและคำพังเพยใช้ภาษาไทย สำนวนอุปมาอุปไมยอุปไมยโดยนัยใช้ในภาษาไทย คำพังเพยนั้นสอนให้คิดที่ชมดีอีกข้อสะกิดเตือนใจ สำนวนไทยนั้น
ขั้นที่ 4 ขั้นขยายความรู้ ผู้เรียนทำใบงานเรื่องสำนวนไทย ซึ่งสามารถหาความหมายโดยการสืบค้นทางโทรศัพท์มือถือของตนเองได้ หลังจากนั้นผู้เรียนจะร่วมกันต่อจิ๊กซอว์สำนวนไทย ซึ่งสมาชิกภายในกลุ่มช่วยกันต่อรูปจิ๊กซอว์ช่วยกันหาความหมาย จากนั้นแต่ละกลุ่มจะออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน พร้อมทั้งยกตัวอย่างสถานการณ์ที่นำสำนวนไทยนั้นๆ ไปใช้ได้อย่างถูกต้อง ซึ่งสามารถวัดและประเมินผลได้ในจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ 2 ด้านทักษะกระบวนการ จะเห็นได้ว่าจากผลของการตรวจใบงานเรื่องสำนวนไทย ผู้เรียนสามารถใช้สำนวนไทยได้อย่างถูกต้อง และผู้เรียนสามารถนำสำนวนที่เป็นคำพังเพยและสุภาษิตไปใช้ตามสถานการณ์ต่างๆ ได้ ซึ่งสังเกตได้จากการนำเสนอผลงานจิ๊กซอว์นั่นเอง
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงออนวดีทองเพียวมา เป็นตัวแทนของกลุ่มที่2ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสำนวนไทยที่มีชื่อว่า เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดค่ะ มีสมาชิกดังนี้
ดิฉันชื่อเด็กหญิงชาลินีนามเย็นค่ะ
กับผมชื่อเด็กชายสารนุ่นสวนครับ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงทิพดาคุณค่ะ กับผมชื่อเด็กชายมนัญชัยเอี่ยวรักครับ
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สำนวนนี้หมายถึงถ้าเราทำตามผู้ใหญ่ย่อมประสบความสำเร็จค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ใหญ่มาสอนเรา เราควรทำตาม
ขั้นที่ 5 ขั้นประเมินผล ผู้เรียนและครูร่วมกันสรุปเรื่องสำนวนไทย จากนั้นผู้เรียนทำข้อสอบหลังเรียนผ่านโปรแกรม Google Form ด้วยโทรศัพท์มือถือของตนเองเช่นเดิม ซึ่งจากการทำข้อสอบก่อนเรียนและหลังเรียน รวมถึงการทำกิจกรรมถามตอบนั้น จะเป็นการวัดและประเมินผลในจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ 1 ด้านความรู้และความเข้าใจนั่นเองค่ะ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ ผู้เรียนได้ทำงานกลุ่มและเดี่ยว มีการทำใบงาน ได้ฝึกปฏิบัติด้วยตนเอง โดยที่ครูผู้สอนทำหน้าที่เป็นโค้ชให้เท่านั้น ได้มีการฝึกทักษะการคิด มีการวางแผนจัดการเวลา มีการควบคุมอารมณ์ พฤติกรรมของตนเอง มีการสื่อสารกันภายในกลุ่ม มีการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน เห็นคุณค่าของสำนวนไทย ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติด้านการทำงาน มีการใฝ่เรียนรู้และวินัยในการทำงาน ซึ่งเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ พบว่าจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ 1 2 และ 3 ด้านความรู้ความเข้าใจ ด้านทักษะกระบวนการ ด้านคุณลักษณะ หรือ KPA ขอสรุปสั้นๆได้ว่า ผู้เรียนจำนวน 15 คน ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับคุณภาพดีขึ้นไปจำนวน 15 คน คิดเป็น100%เช่นเดียวกับสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนค่ะ สำหรับไฟล์วิดีทัศน์ผลลัพธ์ของผู้เรียนเรื่องสำนวนไทยใช้ถูกต้อง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ